สวัสดีตอนดึกค่ะทุกคนพี่แป้งชมจะพาน้องๆไปรับของฟรีนั่นก็คือทรงผมผู้หญิงที่เป็นสีรุ้งแบบนี้ค่ะ และเขาแจกเพียงแค่ สองพันห้าร้อย ชิ้นบอกเลยว่าน้องๆคนไหนที่เคยเล่น map ที่แป้งชมจะพาไปเล่นเนี่ยแป๊บเดียวน้องได้ของฟรีชิ้นนี้เลยใครที่อยากได้รีบทำเลยนะคะ ก่อนที่ของจะหมดเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่า quest ครั้งนี้เนี่ยต้องทำยังไงบ้างนั่นเอง และเมื่อน้องๆเข้ามาแล้วมันจะมีปุ่มให้น้องๆกด warp มาที่ร้านซาลอนของน้องๆนะคะ และวิธีการเล่นในครั้งนี้นะคะ คือการที่น้องๆเนี่ยจะต้องได้สามดาว ซึ่งครั้งที่แล้วพี่แป้งสอนน้องๆคือให้ได้สองดาวได้ของฟรีใช่ไหมคะครั้งนี้ต้องเพิ่มอีกดาวหนึ่งนั่นเองค่ะใครที่ยังไม่เคยเล่นเลยคือการที่น้องจะต้องสร้าง tycoon นะคะร้านซาลอนของน้องๆนั่นเองโดยการที่น้องเนี่ยจะต้องจ้างลูกน้องนะคะ มาเป็นคนทำให้น้องๆมันจะมีปุ่มนะคะให้น้องเหยียบไปสร้าง tycoon นั่นเองค่ะ และการที่เราจะได้ดาวเพิ่มคือการที่ต้องและการที่เราจะได้ดาวเพิ่มเนี่ยคือการที่เราต้องอัปเกรดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานของเรานะคะ หรือจะเป็นของต่างๆที่เราเคยวางไว้แล้ว เราสามารถอัปเกรดขึ้นได้อีก ในระหว่างที่น้องๆเล่นเนี่ยน้องต้องเรียกลูกค้าด้วยนะคะ ให้ไปนั่งตามนั่นตามนี่ด้วยนะ ซึ่งพอน้องๆได้เงินมาแล้วน้องๆก็อัพของที่พี่แป้งเนี่ยเหยียบไปเรื่อยๆน้องๆเห็นใช่ไหมคะว่าแต่ละอันเนี่ยทีละสี่ร้อยบ้างหกร้อยบ้างยิ่งน้องๆอัพเยอะเท่าไหร่นะคะ ดาวของน้องเนี่ยจะขึ้นไวขึ้นนั่นเองซึ่งพี่แป้งบอกเลยใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะน้องๆเล่นติดต่อกันนั่นเองใครที่อยากได้พี่แป้งชมแนะนำว่าให้ทำตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะพี่ไม่ได้สอนอะไรละเอียดแล้วนะคะเพราะว่าสอนไปสองคลิปแล้วฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยน้องๆคนไหนที่เคยดูมาแล้วเนี่ยน้องจะเข้าใจนะคะว่าต้องเล่นยังไงบ้างใครที่อยากได้รีบทำเลยนะ